เด็กชายตัวเล็กชื่อภพ เติบโตมาในหมู่บ้านชายขอบที่ผู้คนแทบไม่เหลียวแลเขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองสิ่งเดียวที่เขามีคือรถเข็นเก่าๆกับสองมือที่ต้องคุ้ยเขี่ยกองขยะ ตั้งแต่เช้ามืดเพื่อแลกเศษเงินเล็กน้อยในแต่ละวันภพไม่เคยบ่นไม่เคยถามว่าชีวิตยุติธรรม หรือไม่เขาเพียงก้มหน้าทำงาน และหวังว่าวันพรุ่งนี้ จะมีข้าวกินครบ3 มื้อจนกระทั่งวันหนึ่งเขาพบหญิงชราผอมแห้ง นั่งอยู่ข้างถนนใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย และแววตาอ่อนล้านางชื่อยายมณี ไม่มีญาติไม่มีบ้าน และไม่มีใครสนใจว่าหญิงแก่คนนี้ จะอยู่หรือตายภพแบ่งข้าวที่เขาหามาได้เพียงถุงเดียวให้ยายมณี โดยไม่ลังเลทั้งที่รู้ว่าคืนนั้นเขาอาจต้องนอนหิวความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไขนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครคาดคิดเด็กชายเก็บขยะกับหญิงชราที่โลกหลงลืมต่างพึ่งพากันในความเงียบงันของชีวิตยายมณีสอนภพให้อ่านหนังสือจากเศษกระดาษที่เก็บได้สอนให้เขารู้จักคำว่าสักงานศพของยายมณีจัดอย่างเรียบง่ายมีเพียงภพกับพระไม่กี่รูปไม่มีญาติไม่มีผู้ร่วมไว้อาลัยจากหมู่บ้านผู้คนยังคงมองเขาเป็นเด็กเก็บขยะคนเดิมจนกระทั่ง1 สัปดาห์ต่อมารถหรูหลายคันแล่นเข้ามาในหมู่บ้านอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนชายหญิงในชุดสูทลงจากรถพร้อมเอกสารกองโต และทนายความที่เรียกประชุมชาวบ้านทั้งหมดภพถูกเรียกชื่อขึ้นกลางลานหมู่บ้านท่ามกลางสายตาสงสัยและเยาะเย้ยก่อนที่ความจริงจะถูกเปิดเผยยายมณีไม่ใช่หญิงชราขอทานธรรมดานางคืออดีตนักธุรกิจใหญ่ที่หายตัวไปจากสังคมเมื่อ10 ปีก่อน และทรัพย์สินมหาศาลทั้งหมดถูกยกให้ภพเพียงคนเดียวตามพินัยกรรมเสียงอื้ออึงดังขึ้นพร้อมความอิจฉา และความไม่เชื่อบางคนกล่าวหาว่าภพหลอกลวงบางคนกล่าวโทษว่าหมู่บ้านถูกหักหลัง แต่เมื่อเอกสารทุกฉบับถูกตรวจสอบความจริงก็ชัดเจนยายมณีเลือกมอบทุกอย่างให้เด็กชายที่ไม่เคยถามหาผลตอบแทนภพยืนฟังด้วยหัวใจสั่นไหวหลังจากวันที่ความจริงถูกเปิดเผยชีวิตของภพไม่เคยกลับไปเหมือนเดิมอีกเลยแม้เขาจะพยายามใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิมแต่สายตาของผู้คนในหมู่บ้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากความดูแคลนกลายเป็นความเกรงใจจากการเมินเฉยกลายเป็นการเข้าหาอย่างมีเป้าหมายทุกคำทักทายแฝงด้วยความคาดหวังทุกการยิ้มเต็มไปด้วยผลประโยชน์ที่มองไม่เห็นภพรับรู้ทั้งหมด แต่ไม่เคยกล่าวโทษใครเขาเลือกเงียบเหมือนที่เคยเป็นมาตลอด10 ปีทรัพย์สินมหาศาลทำให้เขาสามารถออกจากหมู่บ้านไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ไหนก็ได้แต่เขากลับเลือกอยู่ที่เดิม อยู่ในที่ที่ยายมณีจากไปและในที่ที่หัวใจของเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ภพเริ่มลงมือทำตามสิ่งที่ตั้งใจเขาสร้างศูนย์รับเลี้ยงเด็กยากจนขึ้นบนที่ดินรกร้างที่เคยเป็นกองขยะเขาจ้างคนในหมู่บ้านที่เคยหัวเราะเยาะเขาให้มีงานทำ โดยไม่เคยพูดถึงอดีต หรือทวงความรู้สึกผิดใดๆแต่ความเงียบของเขากลับทำให้บางคนการปรากฏตัวของชายที่อ้างตนเป็นญาติยายมณีทำให้หมู่บ้านที่เพิ่งสงบกลับปั่นป่วนอีกครั้งเขาชื่อวิทยาสีหน้ามั่นใจแววตาแข็งกร้าว และคำพูดทุกคำเต็มไปด้วยการกดดันเขายื่นเอกสารเก่าภาพถ่ายซีดจาง และเรื่องเล่าที่คลุมเครือ เพื่อยืนยันความเป็นสายเลือดเดียวกับหญิงชราผู้ล่วงลับชาวบ้านที่เคยเงียบเริ่มรวมกลุ่มกระซิบกันอีกครั้งบางคนหวังว่ามรดกจะถูกแบ่งบางคนหวังว่าภพจะล้มลงเพื่อคลายความอับอายที่ตนเคยกระทำภพนั่งฟังทุกข้อกล่าวหาอย่างสงบเขาไม่โต้เถียงไม่แก้ตัวเพียงขอเวลาให้ความจริงทำหน้าที่ของมันเองการสอบสวนเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการทนายความตรวจเอกสารทุกฉบับอย่างละเอียดจนพบความผิดปกติหลายประการในหลักฐานของวิทยาลายเซ็นไม่ตรงช่วงเวลาทะเบียนทรัพย์สินไม่สอดคล้อง และคำให้การที่เปลี่ยนไปมาพบถูกเรียกไปให้ปากคำหลายครั้งเขาเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆด้วยน้ำเสียงราบเรียบเล่าถึงวันที่แบ่งข้าวถุงเดียวเล่าถึงคืนที่นอนเฝ้าไข้เล่าถึงคำสอนสุดท้ายที่ยายมณีฝากไว้โดยไม่เอ่ยถึงเงินแม้ แต่คำเดียวเรื่องเล่าที่ไม่มีลูกเล่นนั้นกลับหนักแน่นกว่าคำเวลาผ่านไปหลังคดีมรดกสิ้นสุดลงความวุ่นวายภายนอกดูเหมือนจะสงบแต่ภายในใจของภพกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เขาพบว่าการได้รับทุกอย่างไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นกลับทำให้ทุกก้าวเดินต้องระวังยิ่งกว่าเดิมเพราะไม่ว่าการตัดสินใจใดล้วนถูกจับตามองและตีความศูนย์เด็กและกองทุนผู้สูงอายุที่ตั้งขึ้นในนามยายมณีเริ่มดำเนินการอย่างจริงจังเด็กยากจนจากหมู่บ้านใกล้เคียงหลั่งไหลเข้ามาคนชราที่เคยนอนป่วยลำพังมีที่พักพิง และคนดูแลภาพเหล่านั้นควรทำให้ภพอิ่มใจแต่ทุกครั้งที่เขาเห็นรอยยิ้มเขากลับนึกถึงคำถามที่ไม่เคยมีใครถามเขาเลยว่าเขาเหนื่อย หรือไม่ภพทำงานหนักยิ่งกว่าสมัยเก็บขยะเขาประชุมเดินทางตรวจงาน และแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่รู้จบบางคนพยายามเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ในนามความช่วยเหลือบางคนใช้ความเดือดร้อนเป็นเครื่องต่อรองเขาเริ่มเข้าใจโลกของยายมณีมากขึ้นว่าทำไมหญิงชราผู้เคยมั่งคั่งสมุดบันทึกของยายมณีกลายเป็นเงาที่ติดตามภพไปทุกที่ทุกถ้อยคำเหมือนกระซิบเตือนว่าเจตนาที่ดีอาจหลงทางได้หากหัวใจอ่อนล้าภพเริ่มชะลอจังหวะชีวิตเขาแต่งตั้งคณะทำงานที่โปร่งใสวางระบบตรวจสอบที่เข้มงวด และเปิดพื้นที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เพื่อไม่ให้กองทุนกลายเป็นของใครคนเดียว หรือถูกบิดเบือนด้วยอำนาจเงินทองการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้บางคนไม่พอใจผู้ที่เคยได้ประโยชน์เริ่มต่อต้านด้วยข่าวลือใหม่กล่าวหาว่า ภพตีตัวออกห่างไม่ฟังเสียงชาวบ้าน และเริ่มกลายเป็นคนเหมือนนักธุรกิจที่ยายมณีเคยหนีมาภพรับฟังอย่างเงียบงันเขาเลือกเผชิญหน้าโดยเปิดเวทีสาธารณะเล่าทุกขั้นตอนรายรับรายจ่าย และเชิญผู้ตรวจสอบอิสระเข้ามาความจริงที่ถูกวางไว้กลางแสงทำให้เสียงครหาอ่อนแรงลงผู้คนเริ่มเห็นว่าเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ซื่อสัตย์ต่อความตั้งใจเดิมคืนหนึ่งหลังเวทีปิดลงภพกลับไปนั่งที่ลานดินเดิมที่เคยเป็นกองขยะเขานั่งนิ่งฟังลมหายใจของหมู่บ้านที่ค่อยๆสงบ และอ่านบันทึกหน้าสุดท้ายของยายมณีอีกครั้งเขาเข้าใจแล้วว่า มรดกไม่ใช่ภาระหากเป็นเครื่องมือและความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การให้จนหมดแรง แต่อยู่ที่การให้โดยไม่หลงลืมตัวเองเช้าวันต่อมาภพประกาศโครงการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เน้นการศึกษาการฝึกอาชีพและการดูแลผู้สูงอายุ โดยชุมชนเป็นเจ้าของร่วมเขามอบบทบาทผู้นำให้คนรุ่นใหม่เปิดทางให้เสียงที่เคยถูกมองข้ามดังขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปความเปลี่ยนแปลงค่อยๆฝังรากหมู่บ้านที่เคยช็อกกับความจริงเริ่มตื่นจากความละอายและเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบร่วมกันพบยืนมองผลงานด้วยหัวใจที่เบาลงเขารู้ว่าทางข้างหน้ายังยาวแต่ครั้งนี้เขาเดินไปพร้อมผู้คนไม่ใช่แบกทุกอย่างไว้ลำพังและในความเงียบนั้นเขารู้สึกเหมือนยายมณียิ้มให้จากที่ไหนสักแห่งบอกเขาอย่างแผ่วเบาว่า เขาได้เลือกทางที่ถูกต้องแล้ว เมื่อหมู่บ้านเริ่มยืนได้ด้วยตนเองชื่อของภพกลับถูกพัดพาออกไปไกลกว่าที่เขาเคยตั้งใจสื่อจากเมืองเข้ามาขอสัมภาษณ์โครงการของเขาถูกยกเป็นตัวอย่างผู้คนเรียกเขาว่าผู้ใจบุญแห่งยุคใหม่คำสรรเสริญหลั่งไหลเหมือนคลื่นแต่ภพกลับรู้สึกว่ามันหนักไม่ต่างจากคำครหาที่เคยแบกเขาระมัดระวังถ้อยคำเลี่ยงเวทีใหญ่ และย้ำเสมอว่าความสำเร็จเป็นของชุมชนไม่ใช่ของใครคนเดียวอย่างไรก็ตามความโด่งดังนำมาซึ่งแรงกดดันรูปแบบใหม่องค์กรใหญ่ เสนอเงินสนับสนุนพร้อมเงื่อนไขที่ซ่อนเร้น นักการเมืองท้องถิ่นพยายามผูกชื่อเขาเข้ากับวาระของตนผู้คนบางส่วนในหมู่บ้านเริ่มแบ่งฝ่ายเห็นต่างว่าควรรับโอกาส หรือรักษาอิสระพบต้องตัดสินใจท่ามกลางแรงดึงรั้งที่มองไม่เห็นเขานึกถึงคำสอนของยายมณีว่าศักดิ์ศรีคือสิ่งที่ขายไม่ได้ และตั้งคำถามกับทุกข้อเสนอด้วยความโปร่งใสเปิดประชุมรับฟังเสียงคัดค้าน และความหวังพร้อมกันการถกเถียงยืดเยื้อบางคืนเขานอนไม่หลับฝันเห็นภาพวันเก่าๆที่แบ่งข้าวถุงเดียวใต้ไฟถนนสลัว และเข้าใจว่าหัวใจของเรื่องทั้งหมดไม่ใช่การเติบโตที่รวดเร็วแต่คือการเติบโตที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสุดท้ายพบปฏิเสธเงินที่มาพร้อมอำนาจเลือกเส้นทางช้า แต่มั่นคงการตัดสินใจนั้นทำให้บางคนผิดหวังบางคนโล่งใจแต่ทุกคนได้เรียนรู้ว่าความดีไม่จำเป็นต้องดังที่สุดแค่ยืนหยัดที่สุดก็พอและบททดสอบครั้งนี้สอนพบว่าหลังเสียงปรบมือเงียบลงสิ่งเดียวที่ต้องเหลืออยู่คือความซื่อสัตย์ต่อเหตุผลที่เริ่มต้นเดินมา ฤดูการเปลี่ยนผ่านอย่างเงียบงันหมู่บ้านที่เคยเป็นข่าวค่อยๆกลับสู่จังหวะปกติ แต่ความเปลี่ยนแปลงได้อย่างรากลึกผู้คนเริ่มพึ่งพากันเองเด็กๆมีครูจากชุมชนคนชรามีเครือข่ายดูแล และรายได้จากการฝึกอาชีพหมุนเวียนอย่างเป็นธรรมพลบทบาทลงอย่างตั้งใจเขาเลือกเป็นผู้เฝ้ามองมากกว่าผู้นำหน้าเวทีปล่อยให้คนรุ่นใหม่ตัดสินใจผิดพลาดเรียนรู้และเติบโตเขาเดินผ่านลานดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นกองขยะเห็นต้นไม้ที่เด็กๆปลูกไว้เอนตามลมภาพนั้นทำให้เขานึกถึงยายมณีอย่างชัดเจนไม่ใช่ในฐานะเจ้าของมรดกแต่ในฐานะผู้จุดไฟดวงเล็กให้หัวใจดวงหนึ่งสว่างขึ้นวันหนึ่งพบได้รับจดหมายจากเด็กชายที่เคยอยู่ในศูนย์เลี้ยงดูเล่าถึงความฝันที่จะเป็นครู และกลับมาสอนบ้านเกิดจดหมายสั้นๆนั้นทำให้เขานั่งนิ่งอยู่นานเพราะมันยืนยันว่าความดีที่ไม่เรียกร้องคำขอบคุณสามารถส่งต่อได้จริงค่ำคืนเดียวกันเขาเปิดสมุดบันทึกของยายมณีอีกครั้งหน้าเปล่าท้ายเล่มที่เคยว่างเขาเขียนเพียงประโยคเดียวว่าความเมตตาไม่ต้องการพยาน และปิดเล่มด้วยหัวใจที่สงบวันรุ่งขึ้นพบประกาศจัดตั้งมูลนิธิ ที่โอนอำนาจการบริหารให้ชุมชนอย่างสมบูรณ์พร้อมกติกาที่ป้องกันการผูกขาดและการเมืองเขาถอยออกมาใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนเดิมทำงานเล็กๆที่ได้เห็นผลด้วยตาและใช้เวลาเงียบๆกับผู้คนที่รักกันจริงเมื่อข่าวลือเรื่องมรดกและความโด่งดังเลือนหายสิ่งที่ยังอยู่คือความจริงที่เคยทำทั้งหมู่บ้านช็อกว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดด้วยเงิน แต่ด้วยความสม่ำเสมอของการทำดี โดยไม่หวังผล และในความเงียบหลังม่านภพรู้สึกว่าตนได้ส่งต่อมรดกที่แท้จริงสำเร็จแล้วมรดกของหัวใจที่เลือกความถูกต้องแม้ไม่มีใครมองเห็น